สวัสดีครับ AIS Play นะครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก BYD Dolphin League 3 นะครับเจ้าบ้านครับลพบุรีซิตี้ในระบบ 4-2-3-1 ครับประตูเป็นนรากรคนแรงดีครับส่วนทีมเยือนนะครับ มาในระบบ 4-3-3 ครับ ดูจากแผง line up แล้ว ก็ อะไรครับสัญญาณนกหวีดมาอะไรครับเป็นทางฝั่งของทีมเยือนมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับบุกจากขวาไปซ้าย เอาละครับฟรีคิกของเกษมบัณฑิตครับสนธยาวิ่งมายิงเลยครับโอ้โหโอกาสยิงครั้งแรก บอลของเกษมบัณฑิตเปิดมาด้านไกลลูกนี้ได้ตวัดแล้วเอาติดเซฟตัวซ้ำไม่มีครับโอ้โหบอลเป็นของเกษมบัณฑิตบอมยาวขึ้นหน้ามาเลยครับทางซ้ายเอาละครับ ถึงด้วยครับคูดินโญ่ ดวลกับพลทวัฒน์ล็อกเข้าขวาลูกนี้ก้มหน้าแล้วยิงโอ้โหมีลื่นแล้วตามจิ้มอีกทีหนึ่งได้เฉยครับโอ้โห 1-0 ครับนาที 25 ครับทีมเยือนบุกมานำก่อน โอกาสยิงของนิธิกรบรรจุงามนะครับโอ้โหสกิดเปลี่ยนทางลูกนี้กองหน้าตัวเป้านะครับนิธิกรบรรจุงามก่อนที่จะทำประตูได้ครับโอ้โหดูครับ จังหวะยิงตรงนี้ของทีโอครับ เป็นสายของพิทักษ์ชัยครับวิ่งมายิงเสาแรกลูกนี้เอาตบออกมาแล้วบอลคู่คิกได้ซ้ำอีกทีหนึ่งโอ้โห เป็น2-0ไปเลยครับจังหวะเก็บตกหน้าปากประตูลูกนี้ครับ และเป็น รัฐดลเที่ยงวงนะครับ กองกลางคนใหม่ของ เกษมบัณฑิตครับ เดินหน้ากันต่อครับเจ้าบ้าน เจษฎาพร ตั้งป้อมลูกนี้บอมไปในเขตโทษแล้วได้โขกแล้วครับโอ้โห ไล่มาเป็น2-1ครับทางฝั่งของลพบุรีซิตี้ครับ ลูกโขกของอิริคุมินะครับ เอาละครับกลับมาแล้วครับช่องว่างเหลือแค่ประตูเดียวครับทางฝั่งของลพบุรี เปลี่ยนมาทางขวาครับเจษฎาพร ลูกนี้ล็อกเข้าซ้ายหยอดเข้าไปอีกทีหนึ่งพักอกแล้วยิงโอ้โห กติจะแตะหนีเจษฎาพรไม่ผ่านครับโอ้โหนี่ก็เด่นทั้งเกมรับเกมรุกเลยครับ ก่อนที่จะจบครึ่งแรกไปเลยนะครับ ครับก็ต้อนรับทุกท่านนะครับกลับสู่การถ่ายทอดสด กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ บอมออกทางซ้ายครับเจษฎาพรล้อเส้นนี่มีวรเศรษฐ์นะครับเจษฎาพรไปเองก่อนที่จะซัดลูกนี้ครับโอ้โหต้องเซฟครับมา คิมูระหยอดมาใหม่อีกทีหนึ่งลูกนี้กติถึงบอลนะครับดวลกับทางด้านของสิริชัย โอ้ตรงนี้คล้องหลอกได้สวยครับสุดเส้นหลังขวาเปิดยัดกลับมาเอาบอลชันแลบแล้วจิ้มเข้าไปไม่เหลือครับโอ้โห 3-1ครับสัมผัสแรกของยศพัฒน์ศักดิ์พรหมครับเปลี่ยนเป็นประตูทันทีครับ เนี่ยครับหลอกศิริชัยได้เยี่ยมเลยครับก่อนที่จะหักข้อเข้าไปครับโอ้โหพลวัฒน์สกัดไม่ขาดนะครับ บอลทะลักมาเข้าทางยศพัฒน์ครับจิ้มง่ายๆเข้าไปเลย พิทักษ์ครับคืนมาโอ้โหตรงนี้แตะหนีมาแล้วก็เปิดยาวอีกทีนึง กะจังหวะไม่ดีเท่าไหร่ครับแม่ต้องตามแก้ไขแล้วคืนกลับมาสั้นไปหน่อยครับเอาละครับโล่งๆซ้ายได้ซัดโอ้โห ไปเลยครับ4-1ครับ ยศพัฒน์ศักดิ์พรหมครับตัวสำรองที่ลงมาซัด2ประตูเลยนะครับดูครับ จังหวะคืนของธีรเมธครับ ยศพัฒน์แกจ้องมาแล้วครับพอให้บอลไม่ดีแล้วก็ แตะหนีทางด้านของ ธิติวัฒน์ไปได้ครับ แล้วก็จบ ไปเลยนะครับ90 นาทีครับนัดประเดิมสนามใน
สนามกีฬา
เลกที่2ครับ
จังหวัดลพบุรีสนามกีฬา
ลพบุรีซิตี้นะครับเปิดบ้านพ่ายให้กับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตไปครับ
ชนะไปด้วยสกอร์
1-4ครับ
ฝากไว้ด้วยครับ